เฮ้ยนี่หลุดว่ะโหสุดยอด เฮ้ยเพื่อนแม่งโคตรโคตรโหด มันไม่รอดว่ะ เฮ้ยกูจะไหลตายแล้วนี่อุ้มเร็ว จะไหลตายอยู่แล้วเมื่อกี้ กูตายคาท่อแน่เลย <laughs> ขอวิ่งเลยอุ้ยอุ้ยอยู่นี่เว้ย วางนะเว้ย เฮ้ย killer เชี่ย จะไหลตาย ไม่หลุมอยู่ข้างนอก อ้าวิ เฮ้ย เชี่ยแล้วไง ยาคลิกเดี๋ยวมันคลิก อุ้ยเอาตายลงหลุมได้ไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยตายลงหลุมเมื่อกี้ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะ ผมตายแล้วลงหลุมไปเลยอ่ะ